ดูกันนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปไหนมา
ฮะ
ไปไหนมาซื้อน้ำของน้ำแข็ง
ละลายหมดแล้ว
ไป
ขี่มาแค่ห้ากิโล
เออ
ละลาย
ความ
ละลายจะหมดแล้ว
ความร้อน
ซื้อมาห้าสิบบาทละห้าบาท
แล้วจะทำอะไรในหยดให้แฟแฟนหมดนะ
ไม่ได้ทำสเลอร์ปี้นมให้แม่กิน
สลิปปี้นมสลิปปี้นม
สเลอร์ปี้ สลิปปี้ที่ไหนเล่าเอาพูดไหม
อะไร
สเลอร์ปี้
สเลอปี้
นม
นมโหเรากำลังร้อนๆไวๆเด้อ
จัดไป สลิปปี้โอ้โหโบราณจริงเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาฉีกนมนะฮะ ฉีกเป็นลูกเล็กนะครับแล้วก็ ไล่ฟองออกไล่ฟองออกอ่าเห็นนมปุ๊บมัด บีบครับ นี่ไล่ฟองเสร็จยังวงรัด อย่างนี้ อยู่ เป็นรสช็อกโกแลตนะเขย่าทำเหมือนกัน นี่ฮะ ลงใส่หม้อเลยครับผม ต่อไปน้ำแข็ง ต่อไปเกลือ เพื่อให้ละลายช้านะครับผม อากาศร้อนงี้โรยเกลือลงไป ทีนี้เอาตะหลิวหรือว่าทัพพีหรือว่าเกียงก็ได้ครับมา ทำงี้ ทำงี้ไปเรื่อย สับไปเรื่อยนะครับ สับไปเรื่อยโอ้ทุกคนดูครับผมข้างๆเริ่มเป็นวุ้นแล้วนะผมและนมจะเหลืออะไร ครบสิบนาทีแล้วนะครับผม เราก็เอาออกมาเลย เรามาดูนะครับว่าจะเป็นหรือเปล่า ดูกันนะครับดูกันนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยสเลอร์ปี้ โอ้โห ดูดิฮะ ทุกคน เป็นไงเป็นไง ฮะ งะ อืม อือหือ ต่อไปเราลองมาลงรสกล้วยมั่ง ดูฮะ อุ้ย โอ้โห โอ้โหเป็นสเลอร์ปี้อย่างนี้เลยนะ นี่ รสกล้วยให้แม่ยายกินดู เป็นในไอติมติมอย่างนี้เลยนะครับผม แม่ อ้าวชน
ไวอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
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 รสอะไรอะทิวมันทำไมหอมอะ
กล้วย รสกล้วย
อืมหอม
นมรสกล้วย อืม
ชื่นใจเนาะเย็นๆ
ให้
อากาศร้อนๆอย่างเงี้ย ได้กินอะไรเย็นๆมัน
แน่ ตอนเย็นตอนเย็นเราค่อยกินนี่นะอากาศลมๆนะไอ้ขวดเขียวแล้วว่า
ทำไมอะ แต่ข้าชอบอะไรที่มันปั่นๆนะเทว
ปานอีก
อืม
เอาไว้กินเลย
ชื่นใจจริงๆขอบอกร้อนๆ